กันที่คู่ที่ 2 ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับลีดราคาต่อรองเปิดมาที่เวสต์แฮมต่อครึ่งลูก เวสต์แฮมเตรียมเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดโดยเจ้าบ้านเวสต์แฮมภายใต้การนำทีมของเดวิดมอยพาลูกทีมนั้นแพ้มาในเกมยากหนล่าสุดแบบเข้าใจได้ต่อทีมเต็งแชมป์อย่างแมนซิตี้นะครับทำให้พวกเขานั้นแพ้มาเป็นหนแรกในรอบ 6 เกมกับทุกรายการส่วนทางฝั่งลีดยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของมาเซโล บิเอลซาขาดความแน่นอนไปเยอะในช่วงหลังๆนะครับเกมที่แล้วของพวกเขานั้นก็เป็นการแพ้มาต่อแอสตันวิลล่าในเกมนอกบ้านทำให้ผลงานตลอด 4 เกมหลังสุดนั้นเก็บชัยไปได้เพียงแค่หนเดียว และเป็นการแพ้ไปถึง 3 เกมเลยนะครับดูแล้วเกมนี้ลีดยูไนเต็ดทำได้ดีกับทีมที่เล่นแบบสไตล์เปิดเกมรุกเข้าใส่เช่นเดียวกัน ดังนั้นแม้ว่าผลงานของทีมนั้นจะยังคงไม่น่าวางใจเอาซะเลยก็ตามทีนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วเกมนี้น่าจะมีลุ้นแชร์แต้มกับเจ้าถิ่นได้ครับทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยลีดยูไนเต็ดสกอร์ที่คาดลีดบุกมาเสมอกับเวสต์แฮม 1-1